สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Gavv DX VRASTUMGEAR สำหรับ VRASTUMGEAR ก็เป็นเข็มขัดแปลงร่างของไรเดอร์คนที่ 3 ของเรื่องนี้ Kamen Rider Vram นั่นเอง แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Vram และ VRASTUMGEAR ด้านบน ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง และนี่คือ VRASTUMGEAR ที่มาในธีมสีน้ำเงินตัดกับสีส้ม รายละเอียดในส่วนด้านหน้า ด้านข้างก็จะมีคันโยก ด้านบนก็จะเป็นช่องไซโกจิโซ ที่เราก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้ไม่มีที่อ่านแผงวงจร แบบของกาบุและวาเลน สวิตช์ที่เป็นปุ่มกดหลักๆก็จะมีด้วยกัน 2 ตัว ก็แปลว่าจะมีรูปแบบการแปลงร่าง 3 แบบ ซึ่งที่ออกมาแล้วก็คือ Pudding Custom Jelly Custom ส่วนแบบที่ 3 ก็จะเป็นร่างอัปเกรดที่เสียงจะไปอยู่บนไอเทมกันแทน ส่วนตรงกลางก็เป็นปุ่มที่เอาไว้เล่นกับโกจิโซรูปแบบอื่นๆ ลำโพงก็อยู่ที่ด้านล่าง รายละเอียดในส่วนด้านหลัง สวิตช์ปิดเปิดและช่องใส่ถ่าน เมื่อสับคันโยกก็จะเห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านใน ที่จะเป็นลวดลายคล้ายๆกับก่อนพุดดิ้งนะครับ ซึ่งลูกเล่นของตัวนี้คือ เมื่อสับคันโยกก็จะไปทำให้ส่วนที่เป็นพุดดิ้งดูมีความเด้งดึงคล้ายกับพุดดิ้งจริงๆ สายก็จะเป็นรูปแบบเส้นเล็กที่เป็นสีม่วง ล็อกด้านหลังก็มาเป็นแค่ห่วงกันเฉยๆ ถัดมาโกจิโซได้ใช้ในการแปลงร่างโดพุดดิ้งที่มีต้นแบบมาจากพุดดิ้ง ลวดลายด้านบน ด้านล่างก็ยังคงมีแผงวงจรเหมือนเดิม แล้วก็มาลองเทียบดูกับ Poppin Gummy โกจิโซกันดูบ้าง และรูปแบบเมื่อใส่กับเข็มขัด ตัวที่เป็นเนื้อพุดดิ้งก็จะหล่นลงไปนะครับ วิธีเอาออกจากเข็มขัดก็ให้ดึงออกมาตรงๆกันเลย ทีนี้เวลาที่เราเอาโกจิโซออกมาแล้ว ตัวเนื้อพุดดิ้งก็จะมีลักษณะแบบนี้ ก็ให้เราทำการปรับสลักที่อยู่ด้านหลัง ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ถัดมาก็จะเป็นการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Vram Pudding Custom และนี่ก็เป็นเสียงการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Vram Pudding Custom ก็ยังคงมาแบบเรียบง่ายเช่นเคย และการใช้ท่าไม้ตายก็ทำได้โดยการสับคันโยกขึ้นลง ท่าไม้ตายก็จะมีเพียงแค่แบบเดียวเท่านั้น และการเล่นร่วมกับโกจิโซแบบปกติ เนื่องจากเข็มขัดตัวนี้ไม่มีที่ล็อกนะครับ ก็เลยเป็นแค่การแตะเท่านั้น ถัดมาก็นำเอาโกจิโซมาเล่นร่วมกับเฮนชินเบลกาบุกันบ้าง และก็แน่นอนว่าด้วยรูปทรงก็ไม่สามารถเล่นกับ DX Valen Buster กันได้
君もごちそう？何か不思議な力を感じる。
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับลูกเล่นของ DX VRASTUMGEAR ซึ่งจริงๆแล้วก็ยังมีการเปลี่ยนฟอร์ม เป็นร่างเจลลี่ custom กันด้วย ซึ่งก็ต้องใช้พูรูเจลลี่โกจิโซที่มาพร้อมกับชุดอาวุธ แต่ผมก็ไม่ได้เก็บอาวุธนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามากันด้วย เข็มขัดตัวนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าลูกเล่นค่อนข้างน้อย แต่จากข่าวของตารางของเล่น ก็บอกกันว่าตัววาซัมเกียร์ก็น่าจะได้ไอเทมเพิ่มกันอีก 2 ชิ้นของวาเลนกับรามก็ทำให้ดูน่าสนใจกันขึ้นมานิดนึงใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็คิดว่าก็ยังไม่ต้องรีบซื้อกันก็ได้ รอสักพักหนึ่งให้ราคาลง หรือรอไอเทมเสริมมาแล้วค่อยตัดสินใจ ก็น่าจะยังพอหาได้กันอยู่ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ